ตอนนี้นะครับชาวบ้านก็กำลังจะทำบันไดนะครับ เป็นบันไดพญานาคนะครับ ซึ่งเป็นวันนี้ก็มีพิธีบวงสรวงเกี่ยวกับบันไดพญานาค แล้วก็ตรงบันไดตรงนี้ก็เป็น ทางที่จะลงไปถึงข้างล่างนะครับในการที่จะขึ้นมานะครับนี้ท่านก็จะถ่ายเบื้องหลังไปให้ชมนะครับ รับรองได้เลยว่า เป็นความมหัศจรรย์ของกำลังใจแล้วก็เป็นความสมัครความสามัคคีของชาวบ้านมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าไงแบบลองดูแล้วกันนะครับว่าจะทำกันกี่ขั้นกี่ขั้นกี่ขั้น ซึ่งจริงแล้วมีเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านดูอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อหรือว่าสามเณรทุกๆคนเนี่ยร่วมกันทำแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งจริงเป็นเรื่องแปลกมาก ใช่ไหมครับว่ากว่าเราจะถ่ายกันเสร็จเนี่ยก็คงจะถึงข้างโน้นเนี่ย ไม่กี่วันที่มาอยู่เนี่ยก็วันไหนที่มีชาวบ้านมาหรือว่าจากต่างถิ่นมาเนี่ยเขาก็จะมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าระยะไกลขนาดไหนอยู่โน่นไปโน่นโน่นโน่นยาวไปเป็นกิโลเลยนะข้างล่างนะครับ จากข้างบนลงมาเนี่ยครับ เนี่ยขึ้นไปข้างบนเลยครับ นี่ครับ เยอะมาก <coughs> บันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านแบบว่าตั้งใจทำให้สำหรับ จะปรับสถานที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในโครงการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ <coughs> เพื่อจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดของวัดเนี่ย ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็กำลังจะมีโครงการทำบ้านดินตรงข้างหลังด้วยสำหรับเป็นที่วิปัสสนา และเป็นที่แรกของจังหวัดเลยด้วยที่มีวัดเป็นบ้านดินนะครับ <coughs> เบื้องหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวท่านก็ถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูนะครับ เพราะว่าท่านจะควบคุมการผลิตเองนะครับ รับรองได้เลยว่าสนุกมากๆเลย เพราะว่าการทำบ้านดินครั้งนี้เนี่ย จะเชิญน้องๆนักเรียน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆ มาร่วมกันทำนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเราได้รับวิทยากรจากต่างจังหวัดมาเพื่อจะอบรมกันด้วยนะครับ แล้วคอยติดตามดูนะครับ